นัน อนันต์ บริจาคเงิน 5 โรงเรียน มอบโอกาสให้เด็กนักเรียน 215 คน นัน อนันต์ บริจาคเงินเก็บเพื่อ 5 โรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสในการศึกษาและคุณภาพความเป็นอยู่ของน้องๆโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญ วันนี้ อนันต์ เด็กหนุ่มมากความสามารถที่เพียบพร้อมไปด้วยคำว่ากตัญญู ไม่ลืมบุญคุณบ้านเกิดเมืองนอน วันนี้มีแล้วก็ขอส่งมอบโอกาสต่อให้น้องบนดอยสูง บริจาคสิ่งของแก่นักเรียนโรงเรียน และชาวบ้านณโรงเรียนห้วยวัว ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก จำนวน 5 โรงเรียน นักเรียน 215 คน อนุบาลถึงป.6 โรงเรียนห้วยหมาบ้า โรงเรียนห้วยภู โรงเรียนพาลาดอ โรงเรียนห้วยผาดำ และโรงเรียนห้วยวัว โดยสามารถบริจาคเครื่องเรียน อุปกรณ์กีฬา เครื่องครัว อาหารแห้ง เสื้อผ้า เสื้อกันหนาว ของใช้ ทั้งของใหม่และมือสอง เส้นทางการแข่งขันของหนุ่มชาวดอยอนันต์ บนเวทีไมค์ทองคำ 6 กับการนำเพลงลูกทุ่งเพื่อมาสะกดใจคณะกรรมการ และผู้ชมทั้งประเทศในทุกรอบของการแข่งขัน ได้แก่เพลงแด่แม่ เธอคือดวงใจ ต้องมีสักวัน แถมความคิดถึง จากคนที่รักเธอ รักคุณยิ่งกว่าใคร และรอบสุดท้ายในบทเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวง ซึ่งเป็นเพลงแต่งขึ้นมาใหม่เพื่อมาใช้ในการแข่งขันรอบสุดท้าย และเป็นเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของอนันต์ เด็กหนุ่มชาวดอยที่มีความฝันความกตัญญู และหลงรักในเสียงเพลงได้อย่างดี วินาทีการปิดโหวตของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศไมค์ทองคำ 6 มาถึงช่วงเวลาแห่งการระทึกของผู้เข้าแข่งขันและคนไทยทั้งประเทศ ผู้ได้คะแนนโหวตสูงที่สุด และได้ตำแหน่งแชมป์ไมค์ทองคำคนที่ 6 ของประเทศไปครอง ได้แก่ M3 นัน อนันต์ อาศัยไพพนา พร้อมกับคำกล่าวคำขอบคุณจากหัวใจของผู้ชายคนนี้ ขอบคุณกรรมการทุกคน ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศที่โหวตให้ผม ที่เมตตาและเอ็นดู ตัวเองก็เป็นเด็กกะเหรี่ยงคนหนึ่ง ผมก็เป็นคนไทย รักประเทศไทยคนหนึ่งครับ เรื่องราวของนัน อนันต์ เด็กหนุ่มอายุ 21 ปีชนเผ่ากะเหรี่ยงปกากยอ จากหมู่บ้านแม่ตอคี อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 5 ณ โรงเรียนอุสุวิทยา ในการเดินทางไปโรงเรียนของอนันต์นั้น จะต้องเดินเท้าถึง 10 กิโลเมตร ขึ้นเขาลงห้วยทุกวัน เพราะหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ไกล และมีแค่ 5 ครัวเรือนเท่านั้น ในหมู่บ้านยังไม่มีน้ำไม่มีไฟ ใช้เทียนและการก่อไฟในการดำรงชีวิต ความหวังของอนันต์คือ การมีถนนตัดผ่านเพื่อใช้ในการเดินทาง ยิ่งโดยเฉพาะยามวิกาลเมื่อแม่ป่วยหนักเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ ตนเองต้องหามแม่ข้ามเขาเพื่อไปขึ้นรถ และเดินทางไปโรงพยาบาลด้วยเส้นทางหลายกิโลเมตร ซึ่งอนันต์ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมไม่ได้เสียใจที่เกิดมาลำบาก แต่ดีใจมากกว่าที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่ ถึงแม้บ้านผมจะไม่มีไฟฟ้าใช้ แค่ได้อยู่กับพ่อและแม่ ได้ร้องเพลง ได้อยู่กับสิ่งที่ผมรักก็มีความสุขแล้ว ส่วนสาเหตุที่อนันต์เข้าร่วมแข่งขันในรายการไมค์ทองคำ 6 นั้น เพื่อตามหาความฝันของตัวเอง ในฐานะที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ และจะทำให้ดีที่สุด เพื่อจะได้ทำให้พ่อแม่สบาย ประกอบกับพรสวรรค์และพรแสวงที่มีอยู่ในตัวของหนุ่มชาวดอยคนนี้